พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติเชียงใหม่ เริ่มก่อตั้งเมื่อพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบสอง จัดตั้งขึ้นเพื่อเป็นศูนย์กลางการศึกษา การอนุรักษ์ และการบริหารข้อมูลศิลปวัฒนธรรมของจังหวัดเชียงใหม่ และของภาคเหนือตอนบน หรือที่เรียกกันว่า อาณาจักรล้านนา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ เสด็จพระราชดำเนินทรงเปิดอาคารอย่างเป็นทางการ เมื่อวันที่ หก กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบหก อาคารพิพิธภัณฑ์เป็นอาคารทรงไทยประยุกต์ หน้าจั่วประดับด้วยกาแล ตามแบบอย่างศิลปะสถาปัตยกรรมทางภาคเหนือ โบราณวัตถุ ศิลปวัตถุที่จัดแสดงและเก็บรักษาในพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติเชียงใหม่ ส่วนใหญ่ได้จากการสำรวจและการดำเนินการทางโบราณคดีในเขตภาคเหนือตอนบน รวมทั้งได้รับมอบจากประชาชนและหน่วยงานในจังหวัดเชียงใหม่ อาทิ พุทธสถานเชียงใหม่ วัดพระสิงห์วรมหาวิหาร เป็นต้น เก้า ห้องจัดแสดง ห้องที่หนึ่ง สมัยก่อนประวัติศาสตร์ในภาคเหนือ ห้องที่สอง ยุคหัวเลี้ยวหัวต่อสมัยประวัติศาสตร์ล้านนา ห้องที่สาม สมัยประวัติศาสตร์ในภาคเหนือ ห้องที่สี่ อาณาจักรล้านนา ห้องที่ห้า ล้านนาภายในการปกครองของพม่า ห้องที่หก ล้านนาสมัยรัตนโกสินทร์ ห้องที่เจ็ด ความสัมพันธ์ระหว่างเชียงใหม่กับราชสำนักสยาม ห้องที่แปด พุทธศาสนาในอาณาจักรล้านนา ห้องที่เก้า คติความเชื่อทางพุทธศาสนา การแสดงกลางแจ้ง พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติเชียงใหม่ ได้เคลื่อนย้ายเตาเผาเครื่องถ้วยแห่งเตาวังเหนือ อำเภอวังเหนือ จังหวัดลำปาง และเตาเผาเครื่องถ้วยแห่งเตาพาน อำเภอพาน จังหวัดเชียงราย มาจัดแสดงเพื่อการศึกษารูปแบบ ลักษณะ เตาเผาภาชนะดินเผาที่มีความสำคัญต่อวิถีชีวิต ความเป็นอยู่ สังคม และเศรษฐกิจในอาณาจักรล้านนา พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติเชียงใหม่ ถือว่าเป็นพิพิธภัณฑ์ที่แสดงอัตลักษณ์ของศิลปะล้านนาอย่างแท้จริง